ตอนนี้เงินมากมายมาหาฉันอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ฉันกลายเป็นคนร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่กับฉัน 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 ตอนนี้เงินมากมายมาหาฉันอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ฉันกลายเป็นคนร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่กับฉัน